วันนี้ผมได้สั่งรถบังคับคันใหม่มาในราคา 3,000 บาทมาดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่า ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเด้ออ้ายจุ๊บจุ๊บ
เชดโคตรสวย
ส่วนในกล่องเขาก็จะแถมของแถมมาเยอะอยู่นะทุกคน อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นไฟสำรองนะครับ และนี่คือล้อ drift นะครับเขาก็ให้มาเป็นชุดเลยนะฮะ โอ้โหโคตรดี รถทุกคันก็ต้องมีคู่มืออยู่แล้วนะฮะ นี่เป็นคู่มืออะไหล่แล้วก็วิธีการประกอบนะฮะ แล้วก็จะมีสายชาร์จ ไขควงจิ๋ว แล้วก็ชุดบล็อกนะครับ เอาไว้ไขเปลี่ยนล้อ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นอะไร แต่ก็น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้ล็อกกับโช้คสปริงนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบต2เซลล์นะครับ 1,300 มิลลิแอมป์
A few moments later.
ว้าว อู้ ทรง GT ป่ะ ชีดโคตรหล่อแล้วดูข้างหลังดิ เป็นแบบเนี้ย คล้ายๆกับ F1 ป่ะ body รถกระป๋อง นี่ body F1 อุ้ยทรงคล้ายๆกันนะ แต่ว่าอันนี้ดูแบบเท่ แล้วดู wing หลัง <laughs> wing หลังอะไรวะทำไม wing หลังมันทำมาแค่นี้วะเนี่ยใส่ของแต่งน่าจะเท่นะ และคันนี้เนี่ยมันพิเศษอยู่ที่ว่ามันมีไฟเลี้ยวไว้ทุกคนอาจจะเป็นไฟกลมๆเห็นปะนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาฮะ เอ้ยโคตรเท่ มีไฟเลี้ยว <laughs> ทรงแข่งแล้วแบบมีไฟเลี้ยวด้วยอ่ะ ก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น3เกียร์นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวดูเกียร์หนึ่ง นี่เกียร์สองเกียร์สองฮะ นี่ปรับตรงนี้นะ มันจะมีปุ่มปรับนี่เว้ยเกียร์หนึ่งนะนี่เกียร์หนึ่งเกียร์ low อ่ะดูเกียร์ต่อมา manual แล้วดูเกียร์ high ก็คือคันนี้เนี่ยโรงงานเนี่ยให้แบตมาเป็นแบต2เซลล์นะทุกคนอ่ะมอเตอร์นี่จะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับมาพร้อมกับ speed ไม่แน่ใจนะครับว่ากี่แอมป์แต่ว่าเป็น brushless นะควบคุมด้วยชักเลี้ยวด้วย อะไร <laughs> ควบคุมด้วย servo นะครับอ่ะก็บอกเลยว่านิ่มแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ก็คือมามาตรฐานโรงงานแหละทุกคนมันก็ไม่ใช่แบบ receiver นะแบบว่าแยก receive อะไรแบบเนี้ยลื่นๆฮะลื่นๆฮะ
Wow!
ตอนนี้น่ะมันจะมี 2 รุ่นนะทุกคนนะอันนี้ก็เป็นรุ่น Pro นะครับเป็นรุ่น Pro แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าอันนี้จะเป็นรถจีนนะบอกไว้ก่อนอันนี้เป็นรถจีน นี่ราคาก็ประมาณ 3,000 ไปท้ายโอ้ แดงว่ะไฟท้ายแดงๆไว้มีไฟว่ะนี่นะครับโช้คก็เป็นโช้คสปริงนะครับใช้โช้คน้ำมันนะนี่เป็นโช้คสปริงธรรมดา ถ้าให้เป็นโช้คน้ำมันมาผมว่าแจ่มเลยนะผมว่าในอนาคตเอามาปรับแต่งเป็นรถทางเรียบแบบผมว่าคืออยู่นะ คันนี้ก็เป็นสเกล1/16นะนี่ดูด้านในอุ้ยอย่างสวยว่าอย่างแจ่มว่ะนี่ดามกลางเห็นปะจะเป็นอลูมิเนียมนะครับแต่ว่างานก็จะหยาบๆหน่อยเห็นปะอันนี้มีรอยด้วยว่ะ ว่าเป็นสีนะครับอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะ แต่ว่าเจ้าตัวเพจก็เป็นพลาสติกตรงนี้ก็เป็นอลูมีกันชนหน้ามาให้ด้วยครับนี่ดูไฟดูไฟไฟหน้าเป็นแบบ GTR GTR โอ้ยมอเตอร์ตัวนิดเดียวเองดูดิ brushless ตัวน้อยๆจิ๋วๆนะครับแต่ว่าแรงเอาเรื่องแน่นอนวันนี้เราจะไปลองจับ GPS ดูด้วยนะครับว่ามันจะวิ่งได้ที่เท่าไหร่แล้วก็ตัวในล้อนะครับในล้อก็จะมีดิสล้อมาให้ด้วยเห็นปะ4ล้อเลยนะครับแต่ไม่มีตัวเบรก น่าจะมีมาเพื่ออะไร <laughs> คือถ้าเอาไว้ข้างในผมว่ามันน่าจะหมุนติวติวติวมั้งแต่ว่าอันนี้เนี่ยเพื่อความสวยงามเห็นปะแต่มองเผินๆก็ไม่เห็นนะแต่ถ้าใส่ล้อแต่งอะผมว่าเห็นอยู่นะเพราะสเกลนี้ผมมีอยู่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันคันนี้เนี่ยให้ล้อมาอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นล้อ drift นะทุกคนวันนี้ก็คงจะไม่ได้ drift ให้ดูเพราะว่าไม่มีสนามแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บไว้แล้วกันเผื่อว่าคันนี้จะปล่อยนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมาแล้วกันปล่อยต่อปล่อยต่อครับเผื่อมีใครสนใจนะถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเก็บไว้อัปเกรดเป็นรถสนามแล้วกันในอนาคตอาจจะอัพเป็น 100G ก็ได้ใครจะไปรู้คันนี้แม่ง GT ทรงสนามอ่ะนี่เห็นไหม GT1 ว่ะที่ body ก็มีนี่ให้ด้วยนะนี่ไม่ต้องไปเจาะยากก็คือใส่มาให้หมดอ่ะ ดูดิอย่างดีอยากกันแบบกันกิ๊บหายอ่ะดีดูดิติดกับ body เลย สวยงามครับนี่ก็มี2สีนะมีสีฟ้ากับสีเขียวนี่ผมเลือกสีเขียวแล้วกันผมชอบสีเขียว <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปลองจับ GPS ดูด้วยมาดูกันว่าจะแรงหรือเปล่า Let's go ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกันนะฮะว่าจะแรงขนาดไหนเริ่มจากเกียร์หนึ่งกันก่อนนะนี่ เกียร์ low เกียร์ low ไปอย่ากลิ้งนะ อุ้ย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 ขูด
ขูด
เกียร์ low โคตรช้าเลยดิ มาเกียร์ manual เกียร์2ทดสอบ
อุ้ย
ที่มันช้าจังวะ
ทำไมมันโดดๆอย่างนั้น เกินเติบ
มาลองดูเกียร์3ดิความหวังอยู่ที่แกแล้ว เกียร์3ถ้าเกียร์3ยังไม่แรงนะก็บอกเลยว่า ไม่คุ้มอ่ะ
2,000นะ
ใช่เดี๋ยวยัดอันนี้แม่งเลยมอเตอร์คาเซโมโตเข้า โอ้เกียร์3ก็ได้อยู่ เดี๋ยวลองถอด body มันไม่ได้ขูด body มันขูดท้องเลยดิ มอเตอร์มันตัวเล็กด้วยเนาะ มันเลยไม่แรง ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่วะไม่ค่อยจวดจาด ไม่เล้าใจเลย ไป อุ้ย อุ้ยทำไมแรงขึ้นอ่ะ ทุกคนตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นแบตตัวนี้นะครับ แบตผมเองนี่2เซลล์แต่ตัวนี้นะมาดูมาลุ้นกันว่ามันจะแรงไหมจะไม่พ้นการแต่งจริงแหละผมว่ายัดแบตตัวแรงเข้าไป เสียงมันแรงแรงจริงเปล่า แรงจริงแต่ที่แบตแล้วแหละนี่ โอ้ย แรงเตี้ย ถ้าว่าคลื่นมันมีนะทุกคนเดี๋ยวเราจะจับ GPS ที่นี่ ตอนนี้ก็คือไม่มีคลื่นเหมือนเดิม
โอ้ถนนมันยาวไง
ต้องเสริมให้มันสูงกว่านี้ มันเตี้ยเกินแล้วแบบขูด
ทำอะไร
หาคลื่นครับ
เห็นกางเกงใน
อุ้ย หาคลื่นดาวเทียม
<laughs>
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมามีอยู่มาครับเดี๋ยวเราลองไปทีละเกียร์ไหมเนาะเดี๋ยวเกียร์หนึ่งก่อนแล้วกัน มาดูนะว่าเกียร์หนึ่งจะได้กี่ G ไป
ต้องอ้อมแบบไหนบ้างเนี่ย
โอ้ยน่ารักจังวะ โอ้ ดูดิได้กี่ G ฮะ
โอ้ไม่ขู่นะ
อุ้ย25 25ว่ะเฮ้ย อันนี้เบาๆครับเกียร์หนึ่ง
อืม
ดูเกียร์สองครับดูเกียร์สองนี่ มาดูกันจะแรงไหม
ลุ้นเกียร์สามเหรอ อุ้ย
อุ้ย อุ้ยโห32 32ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
โคตรเวอร์อ่ะ
เพราะว่าเกียร์สามน่าจะได้40 45ประมาณ45
อันนี้เท่าไหร่นะ42
32
32ผมว่าน่าจะได้ประมาณ48
ใช่ผมว่า45ฮะทดสอบกัน โอ้ โอ้39
โอเคไม่มีใครถูก
39
เราคาดหวังมากเกินไป
ไม่ถึง40อ่ะไม่วะลองใหม่ปะ ผมว่ามันได้แรงกว่านี้เว้ย
ใช่ไหมเพราะว่าตอนเราที่เล่นตอนแรกมันก็ดูแรงกว่านี้
ใช่
หรือว่าแบตมันหมดแล้ว
แบตอ่อนแล้วหรือเปล่า เยอะขึ้นเปล่า ฮะ ฮะ เท่าเดิมอะไรวะมันแม็กไว้แค่นี้เหรอวะ
เออแค่นี้อะนะ แต่มันขูดแบบเยอะอยู่นะ
โอ้โห กูจะกินเนื้อในเลยได้แค่39แต่ก็ถือว่าแรงอยู่นะ
ก็แรงแต่ทำลายสถิติ68ไม่ได้หรอกนะ
เออวะ <laughs> คันนั้นแรงจริงเมื่อวานเนาะ
อืม
กลับไปดูได้นะครับคันนั้นแม่งโคตรแรงเลยแต่คันนี้ก็แรงได้ถ้าเกิดว่าแต่งอ่ะเดี๋ยวลองถอด
แต่งแล้วก็เอาไป VS กันอะ
โอ้โห ลองถอด body วิ่งดู เดี๋ยวมันจะเปื่อยสอบครับเปื่อย
จ้ะ โอเคค่ะ ผมว่ามันเบาแล้วอ่ะให้ดูดิ ผมว่าเท่าเดิม
อะไรวะ
มันล็อกที่เท่านี้นะ
What the fuck 39อ่ะ ไม่ได้ขยับเลยอ่ะ
อืม เมื่อกี้คุณกดแล้วเหรอ
ต้องเปลี่ยนแบต
ไม่ได้
เดิมมันแต่ไปดูกันว่าแบตตัวของมันอ่ะมันจะได้ที่เท่าไหร่แต่รถเดิมได้ขนาดนี้ก็โอเคนะ กับ40อ่ะ ในกล่องมันเคลมไว้ว่า60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้เล่นได้ประมาณ39แม็กสุด39ก็ถือว่าไม่เร็วนะแต่ว่าพวกปักกี้ก็วิ่งได้ประมาณนี้แหละถ้าเดิมโรงงานอ่ะตอนนี้คือมันใส่ได้แค่2เซลล์ไงทุกคนถ้าใส่3เซลล์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะไหม้สูง
อันนี้ของเขาเหรอ
ใช่อันนี้ของโรงงานถ้าเราแต่งอ่ะมันจะสามารถใส่3เซลล์ได้แต่เฟืองมันจะไหวไหมแค่นั้นแหละแล้วก็อะไรอ่ะมันจะรองรับหรือเปล่ามันจะใช้กับรุ่นไหนได้บ้างอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะรีก่อนครับ เนี่ยโรงงาน3 2 1ไป
ผมว่ากลับไปใส่แบตเดิมเถอะ
อุ้ย38
ต่างกันนิดเดียวเอง
เออต่างกันหนึ่ง
ต่างกันนิดเดียว
ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆนี้เรามาจับ GPS ให้ดูแล้วนะครับ ก็ max speed ที่ทำได้คือ 39 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดิมๆ ยังไม่ได้แต่งนะ ประมาณนั้นแหละ เพราะว่า speed เนี่ยมันเป็น speed 35 นี่ speed 35A ถ้าใส่กับรถเบาอ่ะผมว่าวิ่งนะ น่าจะได้ประมาณ 40 อันนี้กะไว้คร่าวๆผมว่าแล้วน่าจะได้ 40 แหละแต่ว่านี้ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับสำหรับ 35 ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะ โอเค ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ see you again next time goodbye.